สวัสดีผู้ชมทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ คลิปนี้ก็จะพามาชมกล้วยไม้ป่าเอื้องโมกครับ เป็นกล้วยไม้ที่สวยงามและปลูกเลี้ยงง่ายมากอีกชนิดหนึ่งนะครับ เอื้องโมกนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่อยู่ในสกุลแวนด้านะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ชอบแสงแดดมากนะครับ ถ้าเกิดว่าปลูกเลี้ยงแล้วนะครับ ต้องไปปลูกที่ที่มีแสงแดดค่อนข้างมากนะครับ หรืออาจจะเป็นกลางแจ้งเลยนะครับ ถ้าเกิดเลี้ยงแล้วไม่มีแสงแดดนะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้ก็ไม่ออกดอกเลยนะครับ กล้วยไม้ชนิดนี้นะครับ ก็มีอยู่หลายชนิดด้วยกันนะครับ ที่คนเขานิยมปลูกกันหลักๆก็คือมีอยู่สองชนิดนะครับ ก็เป็นเอื้องโมกมิสโจคิมกับเอื้องโมกเผือกนะครับ ก็ลักษณะดอกจะคล้ายกันนะครับ ก็จะแตกต่างกลีบปากของเขานะครับ จะเปิดนะครับ ก็จะไม่กลุ่ม จะไม่ปิดอยู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ช่อดอกของเขาจะใหญ่กว่านี้ ก้านดอกก็ยาวกว่านะครับ แต่ส่วนเอื้องโมกป่านี้นะครับ กลีบปากของเขาจะกลมๆครับ อย่างที่เห็นนะครับ แล้วก็ก้านดอกจะสั้นกว่านะครับ เอื้องโมกนะครับ เป็นกล้วยไม้อีกชนิดหนึ่งที่ผู้พัฒนากล้วยไม้นะครับ ก็ไปผสมกับกล้วยไม้อื่นๆเยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าเอื้องโมกนี่เป็นกล้วยไม้ที่เลี้ยงง่าย ทนร้อนนะครับ เมื่อไปผสมกับกล้วยไม้อื่นๆแล้วนะครับ จะได้กล้วยไม้ลูกผสมที่เลี้ยงง่ายขึ้นนะครับ ก่อนหน้านี้ผมได้เคยทำคลิป ให้ทุกท่านชมอยู่นะครับ เมื่อประมาณ ห้าหก เดือนที่แล้วนะครับ ช่วงที่ผมได้ซื้อต้นเขามานะครับ ก็ได้เคยทำคลิปและลงให้ทุกท่านชมอยู่นะครับ ตอนนั้น มาถึงวันนี้ก็บานแล้วนะครับ ก็เลยถ่ายมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ปลูกง่ายนะครับ นี่ครับที่ผมมาปลูกไว้ก็คือ ปลูกใส่วงล้อแบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่กับมะพร้าวนะครับ ก็ทำเสา เพื่อที่กล้วยไม้จะได้เกาะขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเอื้องโมกเป็นกล้วยไม้ที่เจริญเติบโตทางยอดนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่ไปตัดยอดของเขานะครับ แบบนี้นะครับ ก็เขาก็จะยาวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยาวได้เป็นเมตรนะครับ ก็ประมาณ สี่ห้า เมตรอยู่นะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ลักษณะคล้ายครับกล้วยไม้สกุลแมงปอนี่แหละครับ สกุลแมงปอก็ชอบแสงแดด ชอบน้ำ แล้วก็เป็นกล้วยไม้ที่เจริญเติบโตทางยอด เช่นเดียวกับเอื้องโมกนะครับ ผมเองก็ได้มาปลูกไว้เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมซื้อมาราคาขายเป็นมัดนะครับ มัดละเป็นร้อยกว่าต้นนะครับ ร้อยกว่ากิ่งนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็เลยได้ซื้อมาเยอะ แล้วก็มาปลูกไว้นะครับ ได้มาปลูกไว้ที่กลางแจ้งเลยนะครับ นี่ครับ ที่อื่นก็มีออกดอกบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่บาน นี่ครับ นี่คือช่อดอกของเขานะครับ เป็นกล้วยไม้ที่สวยงามนะครับ ปลูกเลี้ยงง่ายมากนะครับ ช่วงแรกที่ผมได้ปลูกนะครับ ก็ให้ปุ๋ยบำรุงต้นของเขานะครับ เพื่อที่ต้นเขาจะได้ฟื้นเร็วนะครับ พอได้ประมาณ สองถึงสาม เดือนนะครับ มีรากใหม่ออกมาและต้นเขาก็แข็งแรงพอนะครับ ผมก็หยุดการให้ปุ๋ยไปเลยนะครับ แล้วพอถึงเวลาเขาก็จะออกดอกให้ชมเองนะครับ ส่วนใหญ่แล้วกล้วยไม้ป่านะครับ ก็ไม่ค่อยจำเป็นต้องให้ปุ๋ยนะครับ รดน้ำเพียงวันละครั้งก็เพียงพอแล้วนะครับ เขาก็หากินตามธรรมชาติของเขาได้นะครับ เป็นกล้วยไม้ที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับ เมื่อเราปลูกแล้วนะครับ พอถึงเวลาก็ได้ชมดอกแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่ได้ชมนะครับ แต่ขอเพียงอย่างเดียวนะครับ อย่าไปปลูกที่ที่ไม่มีแสงแดดนะครับ ขอแค่มาปลูกที่ที่มีแสงแดดเยอะๆนะครับ กลางแจ้งนะครับ แค่นั้นก็ได้ชมดอกอยู่แล้วนะครับ ดอกของเขาก็จะไม่มีกลิ่นหอมนะครับ ดอกจะอยู่ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วเขาก็จะเหี่ยว นี่ครับ นี่ครับ เขาก็ทยอยบานขึ้นไปนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจผมนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในการรับชมกล้วยไม้ป่าต่างๆ ก็สามารถกดติดตามผมได้นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ